ค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนนะคะ ในช่อง EJ ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะเอง
วันนี้เราก็อยู่กันที่สต็อกรถนะคะ วันนี้เลยเราพามาให้ดูคันนี้เลยค่ะ
ใช่
ที่เพิ่งเปิดตัว X Series
อ๋อ X Series นะคะ จะเป็นตัวอยู่ไอตัวสูง นั่นไง
ใช่ จะเป็น Highlander นะคะ4ประตูนะคะตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะสีดำ
ใช่
เดี๋ยวเราพาให้ดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ว่า
เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเขาเปลี่ยนอะไรกันบ้าง
มีอะไรเปลี่ยนใหม่บ้าง
อ่ะ ด้านหน้าก่อนเลย
ไป
<laughs> ด้านหน้านะคะที่เห็นหลักๆเลยก็จะมีโลโก้นะคะ X Series เขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะก็คือจะเอกลักษณ์ของเขาอะดำตัดแดงหรือขาวตัดแดง
ใช่ ก็คืออันนี้นะคะที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ โลโก้ที่เห็นได้ชัดตรงนี้ก็จะเป็น ISUZU สีแดงเนาะ
แดงเหมือนเดิมไหมอะ
แดงเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิม
ฉันว่าเปลี่ยนปะ
ก็แดง <laughs> แดงขึ้นนะคะ
แดง
ก็จะเป็นกระจังหน้านะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำตัดแดงเนาะ ส่วนตรงนี้ก็ จริงๆมันก็จะทำเป็นช่องมานะ ช่วยในเรื่องของ
เดี๋ยว
aerodynamic เนาะ
ขอเสริมอีกนิดนึงแต่ลูกเล่นนี้ก็ยังมีบ้างยังมีพอเข้ามานะคะก็จะมีลูกเล่นตรงนี้เนาะที่เพิ่มเติมเข้ามา
ส่วนไฟหน้านะก็คือเหมือนกระบะ MY24 เนาะที่เปลี่ยนมาใช่ไหมจ๋า
ใช่
ไฟหน้าเปลี่ยนมาแบบเหมือนกระบะตัว MY24 เลย แล้วก็
ส่วนตรงนี้นะคะ
ส่วน นี่สเกิร์ตด้านล่าง
เพิ่มเติมอะไรจะเห็นชัดมากใช่
ที่เปลี่ยนก็คือตรงนี้นะ จะทำออกมาเป็นแบบแนวมิมูระ
แต่ว่าเหมือนกับข้างในใช่ไหมเหมือนภายในแต่เขาเอาย้ายออกมาภายนอก
ใช่ก็คือเป็นลูกเล่นเพิ่มเติมมานั่นเองนะคะ
ใช่
โอเค ถัดไปเดี๋ยวไปดูในล้อ
มาดูด้านข้างเลย จะเห็นได้ชัดเลยนะคะก็ส่วนล้อแม็กนะคะจะเป็นสีดำเงาเนาะแต่ว่าการเพิ่มเรื่องเพิ่มดีไซน์ให้ดูแล้วยิ่งดูเท่ยิ่งดูสปอร์ตก็จะมีโลโก้อีซูซุจะอยู่ด้านนี้นะคะจะเห็นได้ชัดเลย
แม็กขอบ 18 นะตัวสูง โอเคไป แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีสัญลักษณ์ตัว
เลย
X มาให้เนาะซึ่งบ่งบอกว่าเป็น X Series นะคะไป
บอกแล้วว่าจะมีด้านข้างด้านหน้าด้านหลังคือบ่งบอกได้เลยว่ารุ่นนี้คือ X Series
ส่วน sport bar ของเขานะคะก็คือนี่เลยลูกเล่นนะ ตรงนี้จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถใช่ไหมแต่พอตรงนี้นะคะไม่ใช่สีดำแล้วนะ ไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถ อันนี้จะออกเป็นสีแบบด้านๆนะ แล้วก็จะมีแบบลูกเล่นนิดนึง จะช่วยในเรื่องของ aerodynamic เหมือนกันนะคะ โอเค
พูดถึงเขาก็ช่วยได้เยอะนะด้านข้างตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะเป็นเหมือนคล้ายๆปีกนกซึ่งแบบว่าจะคอยช่วยลู่ลมนะคะ
ใช
แบบนี้เลย่ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกระบะกัน ต่อเลย ไฟนี้ก็ไฟท้ายนี่เหมือนกันเนาะกับตัวรุ่น Highlander กระบะเนาะ
กระบะ ใช่ก็คือจะเป็นไฟท้ายแบบ Triple Armor แล้วก็ที่เด่นๆเลยคืออะไรจ๋า นี่
X
สัญลักษณ์
ใช่
บ่งบอกว่าคือ X Series นะคะ เอาใจ สาวก X Series เลยทีเดียวกับโลโก้
ใช่
Isuzu สีแดงทางด้านนู้นนะคะ
อืม
แล้วก็สติกเกอร์
ก็ คาด
ที่คาดตรง ฝากระโปรงด้านหลังตรงนี้ก็คือ
ฝากระโปรงตรงมือจับตรงเนี้ยเขาจะคาด
จะเป็นเหมือนลายเหมือนฝากระโปรงด้านหน้านะ แต่ว่าเขาจะมีแบบลูกเล่นมาเนาะดูเด่นดูแบบ
สีลายสติกเกอร์นี่จะออกเทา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 ๆไม่เงินเงินก็เทาเทาสีเนาะ
ใช่
โอเค
แล้วก็มาพร้อมกล้องหลังให้เหมือนเดิมนะคะ
อ่า ภายในค่ะ อยากเห็นมากตอนนี้อยากเห็นภายใน
ไป เริ่มจาก
ของรุ่นนี้เลย
ด้านหลังก่อนอะ
อ่า
ด้านหลังนะคะก็คือนี่เลยออกแบบมาเหมือนกระบะเลยค่ะ ตรงเบาะแผงประตูนะคะ จะมีลูกเล่นเพิ่มมาก็คือ มิมูระดีไซน์นะคะ ตรงแผงประตู แต่ว่าเบาะอันนี้คือเป็นเบาะลายใหม่เลยนะจ๋า
อืม
ไป
เบาะนี่คือเปลี่ยนใหม่เดินด้ายแดง
ใช่ แต่ลายใหม่ด้วยเป็นเบาะลายใหม่
สวยมากนะ
แล้วก็ สีดำเดินด้ายแดงนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว
อืม
X ที่เบาะเด่นชัดเลย
ก็ยังคงความเป็น X Series นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ แถวคอนโซลเนาะก็คือเป็นสีดำเย็บด้ายแดงเนาะแล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว X
ภายในนี้ถือว่าดูดีเลยนะ
ใช่
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูตรงจอกลางนิดนึงนะคะ
ทำไมล่ะคะ
จอกลางทุกคนเห็นไหม ถ้าเป็น Highlander ปกติก็จะเป็นสีดำหมดเลยใช่ปะแต่ X Series นี่เขามาใหม่เห็นไหมว่าตรงกลางตรงเนี้ยจะเป็นสีแดง
อ๋อเขาปรับใช่ไหม
ใช
เอาใจแบบสาวกเต็มเลย
่ ใช่แล้ว แล้วก็นี่ตรงหน้าจอ
อ่า
MID เห็นปะทุกคนคือก็จะมีสัญลักษณ์ตัว
มีลูกเล่นอีกเหรอ
X ใช่ มีสัญลักษณ์ตัว X ให้ แล้วก็ตรงเลข 5 เลข 6 ตรงนี้ก็ไม่เหมือนกับ Highlander นะ
อื
จะมีสีแดงแบบดูสวยอะตรงนี้ก็เป็นสีแดงเห็นไหม
ม โอ้ยนี่ไม่หลงรักไม่ได้แล้วนะคันนี้
ใช่ออกแบบมาคือแบบเอกลักษณ์เฉพาะเลย ตรงพวงมาลัยก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นหนังสีดำเย็บด้ายสีแดง แล้วก็โลโก้แดง
นี่ถ้าบอกเลยว่าใครอยากจะชมรถจริงนะคะ ก็สามารถ ขึ้นชมที่โชว์รูมได้แล้วใช่ไหม
ใช่
เราก็มีรถให้ชมได้เลยเนาะ
<laughs> ใช่ จะบอกว่า ตัวใหม่ MY24 แฟนพันธุ์แท้ X Series นะคะ
พลาดไม่ได้
จะบอกว่าสวยหล่อดุดันมากจริงๆ
อืม
แล้วก็เท่สปอร์ตนะคะ
ใช่
ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมทักหาพวกเราได้นะคะแล้วก็ตัวใหม่จะบอกว่ามีแค่2สีเนาะอย่างที่บอกจะมีสีขาว ตัวเตี้ยจะมีสีขาวสีดำถ้าตัวสูงจะมีขาวมุกกับดำนะคะ
ใช่
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูตัวเตี้ยนะคะ